วัดมหาธาตุวรวิหาร เมืองเพชรบุรีห้าร้อยกว่าปีที่วัดสร้างมา พระอารามหลวง แหล่งธรรมพระศาสนา ชาวคลองกระแชงศรัทธา ญาติโยมหลังมาเกื้อกูล ด้วยความมุ่งมั่นและด้วยความดี พระราชสุวรรณมุนี หลวงพ่อแคล้วพัฒนาคำจุน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กรณียมัตถกุสเรนะยันตัง สันตังปะทังอภิสเมจะสักโก อุโชจะสุอุโชจะสุวโจ จะสมุทุอนัติมานี สันตุนสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสันลหุกวุติ สันตรินติโยจะนิปโก จะอัปปคัพโภ กุเรสุอนันุคิโท นะจะ ขุดถังจะมาเรกินจิเยนะวินยูปะเรอุปวะทยุง ติณบัดนี้ อาตมาภาพ จะรับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในกรณียเมตตากถา จะได้พรรณนาถึงเรื่องการเจริญเมตตาอยู่เป็นเนืองนิดและการเจริญเมตตาธรรมนั้น ย่อมเป็นที่ยำเกรงของภูตผีปีศาจและเป็นที่รักใคร่ในหมู่เทพเทวดาทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ปรับสติปัญญาบารมีและเพิ่มกุศลบุญญาราศีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่มาประชุมพร้อมเพรียงกัน ในโอกาส ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ถือว่าเป็นการ ปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง ในการให้ทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนาไปในตัวณพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุ วรวิหารแห่งนี้สืบต่อไป ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะคงจะเคยได้ยินได้ฟังอยู่เสมอๆพระท่านก็มักจะเทศอยู่เสมอว่าเมตตาธรรมนั้น ค้ำจุนโลก เราจะเคยได้ยินคำนี้ว่าเมตตาธรรมนั้นค้ำจุนโลก พระพุทธองค์นั้น พระองค์ก็ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องของหลักธรรมเกี่ยวกับเมตตาธรรม พระองค์นั้นถือว่าเมตตาธรรมนั้นเป็นหลักคำสอนที่เป็นหลักในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน เพราะว่าเมตตาธรรมนั้นก็คือสิ่งที่ปรารถนาสันติสุข เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาที่มุ่งให้เกิดสันติสุข ให้เกิดแก่เราสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ให้เกิดสันติสุข เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ดังจะเห็นได้ในการรักษาศีลของพระภิกษุก็ดีญาติโยม พระภิกษุณีก็ดี สามเณรก็ดี ชีก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดี ต้องมีศีลที่เหมือนเหมือนกัน เป็นข้อแรกๆเสมอก็คือปาณาติปาตา พระนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ข้อ ที่หากประพฤติล่วงในศีลปาณาติบาตแล้ว ก็ถือว่าปาราชิกคือขาดจากความเป็นพระ ก็คือมีข้อที่เป็นเมตตาเรียกว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิก็คือการเว้นจากการฆ่า การเบียดเบียน นะพระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำในเรื่องของการไม่ฆ่ากัน ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีหรืออมนุษย์ก็ดี มีไมตรีจิตที่ดีต่อกันมีความปรารถนาที่ดีต่อกัน ซึ่งเป็นคำสอนที่มุ่งยกระดับจิตใจของญาติโยมการ ที่สอนให้ญาติโยมพุทธองค์ทรงสอนให้มีเมตตาก็เพื่อยกระดับจิตใจของเรานั้นให้สูงขึ้น จากที่เป็นคน ก็ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ นะเป็น มนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกายทั้งวาจาและก็ทั้งจิตใจของเรานั่นเอง พระพุทธองค์นั้นทรงตรัสสอนเกี่ยวกับเรื่องความเมตตานั้น อยู่หลายพระสูตรด้วยกันญาติโยม แต่ว่ามีอยู่พระสูตรหนึ่งนะที่เรียกได้ว่าน่าสนใจ แล้วก็มีประโยชน์อย่างยิ่งในการเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตของญาติโยม เนื่องเป็นพระสูตรที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงตรัสถึงแนวทางในการปฏิบัติ นะให้เป็นที่รักใคร่ ให้เป็นผู้ที่มีเสน่ห์ใครๆก็อยากให้คนรักเรา ใครๆก็อยากเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะ ก็ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน นะ โดย บทสวดบทนี้หรือบท เมตตากรณียสูตรบทนี้ก็คือตรวจสอบตนเอง นะ ให้พ้นจากการกระทำชั่วทั้งปวงแล้วก็เจริญอยู่ในเมตตาอยู่เป็นนิจ ซึ่งไม่เพียง การเจริญเมตตาสวดมนต์บทนี้อยู่เป็นเนืองนิดแล้วจะยังความสงบให้เกิดขึ้นแก่จิตใจของเราเท่านั้น แต่ยังจะนำความสงบสุขให้เกิดขึ้นแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย เหมือน ญาติโยมแผ่เมตตาให้กันและกัน แผ่เมตตาให้แก่ตัวเองแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแต่ว่าเราตั้งใจที่จะไม่เบียดเบียน นะเรามีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ย่อมนำความ สันติสุขให้เกิดขึ้นแก่เหล่าสรรพสัตว์และก็โลกของเรา จึงนับว่าเป็นพระสูตรที่มีประโยชน์อย่างมหาศาลนะบทที่จะว่าถึงก็คือเรื่องกรณียเมตตาสูตรนั่นเอง นายวศินอินทสระ นะคนนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนาคนหนึ่ง นะได้กล่าวถึงบทพระสูตรบทนี้เอาไว้ว่า เป็นการแสดงถึงคุณสมบัติของผู้ปรารถนาสันติสุขนะในบทสวดมนต์นี้นะอาตมาภาพเชื่อว่าญาติโยมก็คงได้มีโอกาสสวดอยู่แล้ว เป็นการแสดงถึงคุณสมบัติของผู้ปรารถนาสันติสุขก็คือทางแห่งความสงบหรือว่าทางแห่งคนดี หรือบัณฑิต ดังพุทธภาษิตที่ว่าสันติ มิจฉันติปันทิตาคือแปลความว่าบัณฑิตนั้นเนี่ยชอบความสันติสุขหรือว่าความสงบ นะผู้ที่เป็นบัณฑิต บัณฑิตก็คือคนดีนั่นเองคือรักความสงบนะรักความสันติไม่ชอบการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยทางที่พูดถึงเนี่ยเป็นทางแห่งความดีนะเป็นทางแห่งความสงบสุข อาตมาภาพ จึงได้นำเรื่องกรณียเมตตาสูตรนำมาแสดงแก่ญาติโยมโดยย่อ เวลาที่พระท่านไปสวดพระปริตรก็ดีเจ็ดตำนานสิบสองตำนานก็ดีท่านก็จะสวดบทนี้อยู่เป็นประจำแต่ว่า เราอาจจะไม่เข้าใจถึงที่มาที่ไป ว่ามีประโยชน์อย่างไร ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงตรัสพระสูตรนี้ มีชื่อว่ากรณียเมตตสูตรณเมืองสาวัตถีนะเพื่อให้บรรดาพระภิกษุทั้งหลายเนี่ยได้เจริญเมตตา จะได้นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขและเพื่อความเป็นมิตรต่อเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเอง เรื่องย่อๆที่ปรากฏในขุททกปาฐะหรือขุททกนิกายของพระสุตตันตปิฎกก็มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งใกล้จะเข้าพรรษาญาติโยม พระภิกษุประมาณห้าร้อยรูป ก็ได้ไปเรียนพระกรรมฐานจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นะก็ร้อนวิชาแหละนะไปเรียนมาแล้วก็อยากจะกราบทูลลาพระพุทธเจ้า ไปอยู่จำพรรษาณป่านะอยู่ในป่าที่สงบแห่งหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายก็ได้เดินทางไปแสวงหาเสนาสนะที่อยู่อาศัยอันสัปปายะคือเหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง สุดท้ายแล้วพระภิกษุทั้งหลายก็ได้บำเพ็ญ พระกรรมฐานอยู่ตามโคนต้นไม้ณป่าหิมวัน แต่ว่าที่ป่านั้นก็มีเหล่าลุกขเทวดาเทพเทวดาสถิตอยู่ตามต้นไม้ เขาคิดว่าพระคุณเจ้านั้นคงจะมาพักสักชั่วครั้งชั่วคราวครั้งคืนไม่กี่วันก็คงจะ กลับวัดเสียแล้วนะจึงพากันลงมาจากวิมานของตนเองมาอยู่บนพื้นดิน นะเพื่อถวายการต้อนรับเพื่อถวายความเคารพแก่พระภิกษุสงฆ์ แต่เมื่อรู้ว่าพระคุณเจ้ามาอยู่ป่าเนี่ยตั้งใจจะอยู่ตลอดสามเดือน อยู่นานเกินไปเทวดาเดือดร้อนโยม เทวดาก็ปรึกษากัน ว่ามีความเห็นว่าต้องพวกเราเนี่ยต้องขับไล่พระท่านไปซะแล้วไม่งั้นพวกเราจะลำบากไม่มีที่อยู่อาศัย ต้องเร่ร่อนอยู่บนพื้นดินอยู่อย่างนี้ตลอดสามเดือน จึงพร้อมใจกัน นะหลอกหลอนแปลงเป็นผีบ้างหลอกพระภิกษุ ที่ไปนั่งกรรมฐานอยู่ใต้ต้นไม้บ้างอยู่ในถ้ำบ้างจนพระภิกษุก็อยู่ไม่เป็นสุขเหมือนกันนะเพราะว่าพระก็กลัวผีเหมือนเหมือนกับโยมนั่นแหละ <laughs> พระก็กลัวผีเหมือนกันนะว่าแล้วก็ตกลงปรงใจกัน นะเก็บข้าวของกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่นครสาวัตถี ไปกราบทูลเรื่องราวให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าพวกเธอเนี่ยมีได้ติดเอาอาวุธไปด้วย นะ จึงถูกภูตผีนั้นหลอกหลอนตลอดทั้งคืน พระภิกษุจึงกราบทูลถามพระพุทธองค์ว่าอาวุธที่ว่านั้นคืออาวุธชนิดไหนพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเอาไว้ว่าอาวุธนั้นก็คือความเมตตานั่นเอง ว่าแล้วก็ทรงสวดกรณียเมตตาสูตรให้กับพระภิกษุได้ฟัง ภิกษุทั้งหลายถามพระพุทธเจ้าว่าที่ไหน ที่จะเหมาะสมสำหรับปฏิบัติธรรมสำหรับพระภิกษุทั้งหลายเหล่านี้พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบเป็นใจความว่าไม่มีที่ใดอีกแล้วในชมพูทวีปนะที่จะเหมาะสมกับท่านทั้งหลาย เท่ากับที่ที่ท่านทั้งหลายนั้นได้จากมานั่นเองนะท่านทั้งหลายจงกลับไปปฏิบัติธรรมตรงนั้นที่เดิมของท่านพวกท่านจะได้บรรลุธรรม แล้วจึงทรงมีพุทธบัญชาให้พระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปกลับไปยังป่าที่เดิม นะแล้วก็สวดมนต์ทันทีที่เดินทางเข้าป่า แล้วก็ยังทรงตรัสว่าถ้าพวกเธอไม่อยากมีภัยจากเทวดาทั้งหลาย ให้สวดมนต์เจริญเมตตาธรรมบทนี้ทุกๆวัน ในเนื้อหาธรรมนั้นเนี่ยก็ได้ถือว่าเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตที่ดีงามอย่างหนึ่งเป็นแนวทางในการปฏิบัติให้เป็นที่รักใคร่ ของผู้คนทั้งหลายของมนุษย์ทั้งหลายของเทวดา ของภูตผีทั้งหลายเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ยังเป็นธรรมะที่ตรวจสอบให้ตนเองนั้นพ้นจากการกระทำชั่วและเจริญเมตตาอยู่เป็นนิจดังพระบาลีที่ได้กล่าวเอาไว้ข้างต้น ว่าการณีย มัทธกุฏทะเลทยันตังสันตังปะทังอภิสเมตจะสักโกอุชูจะสูจู จะสุวโจจะมุทุอนัตติมานีเป็นต้น ซึ่งโดยใจความย่อๆนะก็แปลว่ากิจอันใดอันพระอริยเจ้ากระทำบำเพ็ญแล้วกิจอันนั้นกุลบุตรผู้ฉลาด ในประโยชน์พึงกระทำบำเพ็ญ คือกิจที่พระอริยเจ้าทั้งหลายพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายกระทำแล้วเป็นสิ่งที่ดี เราท่านทั้งหลายควรจะประพฤติปฏิบัติตาม ก็เป็นประโยชน์ โดยมีหัวข้อธรรมอยู่หลักๆสิบสี่ข้อคือสักโก สักโกก็แปลว่าเป็นคนที่มีความกล้าหาญ ต้องมีความกล้าหาญ อย่างที่สองก็คืออุชุก็คือเป็นคนตรง ก็คือมีกายที่สุจริตนะคือไม่ ประพฤติในทางที่ ทุจริตนะ มีกายสุจริตมีวาจาสุจริต แล้วก็มีใจที่สุจริต สุหุชุก็คือเป็นคนตรง นะมีมโนที่สุจริตเป็นคนที่มีความจริงใจ สุวโจเป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย นะ ถ้าเราเป็นคนดื้อด้านไปอยู่ป่าหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นที่รักนะที่เมตตา เพราะนั้นเป็นพระก็ดีเป็นโยมก็ดีต้องเป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย อยู่ง่ายเลี้ยงง่ายนะมุทุเป็นคนอ่อนโยนนะต้องประพฤติธรรมในข้อเป็นคนที่อ่อนโยน ไม่แข็งกระด้าง อนะติมานีเป็นคนไม่หยิ่ง นะถ้าเราหยิ่งมีทิฏฐิมานะถือตัวถือตนก็ไม่เป็นที่รักของผู้คนก็เป็นที่ ไม่ชอบอกชอบใจเป็นที่รังเกียจ สันตุนสโกเป็นคนที่สันโดษ สันโดษคือคล้ายๆกับสมชีวิตาก็คือเลี้ยงชีวิตแบบพอเพียง คือยินดีในเสนาสนะนะมีกินมีอยู่ ตามพอสมควรตามอัตภาพ นะคือไม่แสวงหาในสิ่งที่ฟุ่มเฟือย สุภโรเป็นคนเลี้ยงง่ายนะเหมือนพระนี่พุทธเจ้าก็บัญญัติว่าต้องอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายอย่าเรื่องมากนะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะ อัปปกิจโจเป็นคนไม่แบกภาระมีห่วงมากนะก็คือไม่มีภาระทางโลกมาก ตัดห่วงได้เยอะนะค่อยๆตัดห่วง สันละหุกาวุติคือเบากายเบาใจ คือพัฒนาจิตพัฒนากายพัฒนาใจของเราสันตินติโยเป็นผู้ที่สำรวมอินทรีย์ก็คือสำรวมกายวาจาใจ หรือสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นิปปโกเป็นผู้ที่มีปัญญา รักษาตัว อัปปะ คัพโภเป็นคนที่ไม่คะนอง และกุเรโสอานานุคิโทเป็นผู้ที่ไม่ติดในตระกูล คือไม่ยึด ยึดมั่นถือมั่นในตระกูล เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา ชื่อเราก็สมมุติตระกูลเราก็สมมุติ สรุปว่าวิญญูชนติเตียน ชนอื่นทั้งหลายด้วยกรรมอันใด คือเราไปติเตียนคนอื่น ไม่พึงปฏิบัติกรรมอันนั้นเลยก็คือเรา ติเราเตียนเรา ไม่ชอบใจในสิ่งที่คนปฏิบัติไม่ดีเราก็ไม่พึงปฏิบัติ เช่นเขาเราก็จะเป็น ผู้ที่ เจริญอยู่ในเมตตาธรรมที่ดี ที่กล่าวมานี้เป็นส่วนที่หนึ่งเท่านั้นญาติโยมนะมีทั้งหมดสามส่วนด้วยกันส่วนที่สองเป็นส่วนของการแผ่เมตตาและส่วนที่สามเป็นส่วนของการเจริญพรหมวิหารธรรมและก็อานิสงส์ของการเจริญพรหมวิหาร ว่าสามารถนำไปสู่มรรคผลนิพพานได้ นะถ้าอยากจะรู้อยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็ต้องไป นะ หามาสวดหามาอ่านกรณียเมตตาสูตร ภิกษุเหล่านั้นเนี่ยก็ได้ทำตามพุทธโอวาทของพระพุทธเจ้าคือไปสวดบทกรณียเมตตาสูตร บรรดาภูตผีเทวดาทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็มีจิตใจที่อ่อนโยนเพราะเราเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้ว เทวดาฟังก็ชื่นใจมีจิตใจที่อ่อนโยนรักใคร่ในพระภิกษุสงฆ์รักใคร่ในหมู่มนุษย์ที่สวดมนต์บทนี้แล้วก็ไม่หลอกหลอน ไม่ทำอันตราย ทำให้พระภิกษุก็อยู่ได้อย่างสงบสุข พระภิกษุก็ได้ปฏิบัติธรรมเจริญเมตตาธรรมอยู่ทุกๆวันจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทุกรูป เพราะเหตุด้วยว่าในเนื้อหาบทสวดเนี่ยเป็นการแผ่เมตตาแผ่ความรักความปรารถนาดีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลโลก ซึ่งท่านก็จะมีไมตรีจิตตอบรับกับเราเมื่อเราสวดไปแล้ว เทพเทวดาท่านมีไมตรีจิตตอบรับแล้วก็ถวายการอารักขาคอยดูแลปกป้องรักษาให้เราอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกสวัสดีนั่นเอง ดังนั้นแล้วการที่ญาติโยมสวดมนต์บทนี้นะสวดได้ทุกๆวันก็จะดีนะถ้าเป็นพระก็ หลวงพ่อท่านจะนำสวดทุกวันอยู่แล้วบทกรณียเมตตาสูตร เจริญเมตตาอยู่เป็นนิจแล้วนะก็ย่อมเป็นที่ยำเกรงของภูตผีปีศาจด้วย แล้วก็ทำให้ญาติโยมนั้นเนี่ยเป็นที่รักใคร่ในหมู่เทพเทวดาทั้งหลายแล้วก็ยังความสงบให้เกิดขึ้น การสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นการยังความสงบให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราไม่ให้จิตใจเราฟุ้งซ่าน จิตใจเราเป็นกุศลเป็นสมาธิจิตว่างก็เป็นบุญมาสวดมนต์แล้วจิตมันว่างจิตว่างเป็นบุญจิตวุ่นก็เป็นบาปอีกทั้งยัง เกิดความสงบแล้วสงบจิตสงบกายสงบใจก็ยังนำมาซึ่งความสงบสันติสุขในสังคมของเราในบ้านเมืองของเรา ในโลกใบนี้แล้วก็เกิดความสงบสุข แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เทศนาปริโยสาเนในอวสาน เป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอนุภาพบุญบารมีของหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ญาติโยมได้เคารพบูชา จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย อำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติ
เคารพบูชาทั่ว
ทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพรับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในกรณียเมตตสูตรมาโดยประสงค์ ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สองสี่เจ็ดห้า จารึกมาย้อนยิน เสด็จเยือนถิ่น เมืองเพชรบุรี ล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดสมเด็จพระ
ใช่หมดแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาหรัง
วัดมหา
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวานธนาสิริสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ
ใจ ศรัท ธาพี่น้อง
อายุวันโน
เรื่องจิต
สุขัง
ปรองดองฟื้นฟูขึ้นมา
พะ ลัง
สืบสาน